And I will be, and you know I'll be too. And I'll make three. I'll be your best friend too. Be our friend, our friend forever, our best friend forever and ever. Be our friend, our friend forever, our best friend forever and ever.
เฮ้ย ฉันจะไปเรียนที่ไหนดีล่ะเนี่ย ให้ตายสิ การเลือกเรียนโรงเรียนนี่มันลำบากอย่างนี้นี่เองสินะ
<coughs> แม่ได้ยินว่าลูกกำลังลำบาก
ฮะ คุณพ่อ คุณแม่ มาได้ถูกจังหวะเลยค่ะ หนูกำลังกลุ้มใจเรื่องเรียนต่ออยู่ หนูไม่รู้ว่าจะไปโรงเรียนที่ไหนดี
อืม งั้นเหรอ เป็นการตัดสินใจที่ลำบากสินะ <laughs> งั้นแม่ขอถามอะไรลูกหน่อยสิ ลูกอยากไปเรียนสายไหนล่ะ ลูกอยากจะเรียนโรงเรียนแวมไพร์เหมือนกับแม่ หรืออยากจะไปเรียนที่โลกมนุษย์ หรือว่าอยากจะเรียนโรงเรียนสายเวทน่ะ
<laughs> ลูกเนี่ยมีตัวเลือกถึงสามเลยนะ ลูกจะไปเรียนโรงเรียนที่โลกมนุษย์ก็ได้นะ เดี๋ยวพ่อน่ะจะฝากลูกไว้กับคุณตา
หรือลูกจะเรียนที่นี่
เดี๋ยวนะคะคุณพ่อคุณแม่ พวกเราเป็นแวมไพร์นะ แล้วคุณแม่จะให้หนูไปเรียนโรงเรียนเวท
โรงเรียนสายเวทก็ไม่ได้ยากอะไรนี่ หือ ทำไมหลานถึงคิดว่าหลานจะเรียนไม่ได้ล่ะจ๊ะ ว่าไง
ฮะ คุคุณตาคุณยาย หมหมายความว่ายังไงเหรอคะที่ว่าไม่ยากน่ะ
เราก็หมายความว่าหลานน่ะมีเชื้อสายของแม่มดอยู่นะ อืม จะพูดว่าไงดีล่ะ ก็ทวดของหลานน่ะเป็นแม่มดนะ
ใช่จ้ะ เพราะฉะนั้นถ้าหลานเรียน หลานก็สามารถใช้เวทมนตร์ได้นั่นแหละ
อะทำไมเรื่องนั้นหนูไม่เห็นรู้เลย <laughs> งั้นหนูตัดสินใจแล้วค่ะ หนูจะเรียนโรงเรียนเวทมนต์ หนูจะเรียนโรงเรียนแม่มดค่ะ
แม่เชื่อว่าลูกทำได้นะจ๊ะ แล้วว่าแต่เรื่องคุณยายนี่ทำไมหนูไม่เห็นจำได้เลยล่ะคะ
ไหนเจ้าลองบอกชื่อนางมาอีกทีซิ เจ้าฟังไม่ผิดแน่นะ
ข้าฟังไม่ผิดหรอกขอรับท่านพ่อ นางชื่อเจ้าหญิงอิงฟ้า และนางยังบอกอีกว่าแม่กับนางเป็นลูกครึ่งแวมไพร์ครับ
เป็นลูกครึ่งเหรอ มีแม่เป็นลูกครึ่งด้วย หายากนะ หรือว่าองค์ราชาเงามืด หรือนางจะเป็น
ลูกของเด็กนั่น <laughs> เจ้านี่รู้ใจข้าจริงๆ นานา เอาล่ะ ลุกขึ้นได้แล้วอาร์ต
ครับท่านพ่อ
ข้ามีเรื่องให้เจ้าช่วย
เอ๊ะทท่านพ่อ นี่ท่านจะท
<laughs> อาเทมิส ไม่คิดเลยว่าเราจะได้เจอกันเร็วขนาดนี้ เอาละไปจับตัวองค์หญิงอิงฟ้านั่นมาให้ข้าซะ เดี๋ยวนี้
ขอรับท่านพ่อ ข้าจะ รีบไปพาตัวนางมาให้ท่าน เดี๋ยวนี้
องค์ราชา ทำไมท่านถึงอยากได้ตัวเด็กนั่นขนาดนี้ล่ะเพคะ
<laughs> ที่ข้าต้องการตัวนางก็เพราะว่านางมีสามเชื้อสายอยู่ในตัวไงล่ะ ทั้งแม่มด ทั้งแวมไพร์ทั้งมนุษย์ นางน่ะเหมาะจะเป็นร่างพาหะให้กับปีศาจมากที่สุด และที่สำคัญ นางก็เป็นหลานของอาเทมิสคู่แค้นของข้า <laughs> สิ่งนั้นมันก็ทำให้ข้ายิ่งอยากจะแก้แค้นเร็วขึ้นเท่านั้น เอาละสงสัยข้าคงต้องส่งคนไปดูผลงานลูกชายเราสักหน่อย
ท่านเรียกข้าหรือ
นานาเจ้ารู้ใช่ไหมว่าต้องสั่งอะไรนาง
เพคะ องค์ราชาเงามืด เอาล่ะ วิกตอเรีย ตามไปดูลูกชายข้าที่โรงเรียนเวทมนต์อิสระนั่น ว่าพาตัวองค์หญิงแวมไพร์หรือองค์หญิงอิงฟ้านั่นมาได้หรือเปล่า และรีบกลับมารายงานข้าทันที เข้าใจใช่ไหม เจ้าค่ะ องค์ราชินี ข้าจะไปเดี๋ยวนี้แหละ
องค์หญิงอิงฟ้า เราคงจะได้เจอกันอีกยาวเลยล่ะนะ <laughs>